อยู่กันในช่วงสุดท้ายกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะ ท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ มีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะได้คำแนะนำในการจัดฮวงจุ้ยภายในห้องนอนสำหรับคนที่มีครอบครัวไม่มีครอบครัวก็ได้ค่ะ คนโสดคนที่อาจจะจัดห้องนอนยังไงจัดให้เราเจริญ ให้ชีวิตมีความสุขชีวิตราบรื่นนะคะ ก็โทรมาปรึกษาอาจารย์โชคดีแซ่เยียบได้ค่ะที่เบอร์ 029649079 ค่ะ 029649079 อาจารย์โชคดีพร้อมที่จะตอบแล้วก็จะจัดฮวงจุ้ยภายในห้องนอนให้คุณทันทีเลยค่ะค่ะช่วงที่แล้วค่ะหลังจากที่เราจบไปด้วยการ ภาพที่เป็นภาพห้องนอนที่จัดไม่ถูกฮวงจุ้ย
ครับ ครับ
ที่มีทั้งทีวีที่ปลายเท้าหันปลายเท้าออกทางประตูบ้านแล้วก็มีรูปคนตายภายในห้องนอนซึ่งถือว่าเป็นของต้องห้ามทั้งสิ้นช่วงนี้ค่ะเราจะมาดูกันว่าการจัดห้องนอนที่ดีนั้นควรจะเป็นยังไงจัดยังไงและจะเสริมบารมีเราค่ะซึ่งเราก็จะมีภาพตัวอย่างมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่าห้องนอนที่ดีนั้นควรจะมีการจัดยังไงค่ะ
ครับ
ก็คือที่ต้องห้ามเลย
คือลักษณะห้องนี้ถามว่าโอเคไหมการจัดตู้หรือว่าอะไรที่ถือว่าใช้ได้นะแต่ว่ายังไปเสียตรงที่ว่าตู้ตรงนี้เนี่ยยังคือจริงๆแล้วเนี่ยในบริเวณของที่นอนเนี่ยเตียงนอนเนี่ยอย่ามีอะไรมาเลยนะอย่างเช่นมีตู้เสื้อผ้า
ค่ะ อันนี้จะมีที่นั่งอันนี้เหมือนมีที่นั่งปลายเท้าป่ะ
มีตู้เสื้อผ้า เนี่ยคราวนี้ว่าเตียงเนี่ยสูงต่ำประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
คือส่วนหนึ่งนะในการนอนแล้วไม่มีลูกเนี่ยปัญหามาจากว่าหนึ่งตรงที่ว่าเตียงนอนเนี่ยสูงเกิน1 เมตร บางทีอาจารย์ไปแต่ละหลังนะสูงเมตรครึ่งก็มีเขาบอกที่นอนเขาซื้อมาแพงมาก 6-7 หมื่นเขาบอกนอนสบายมากแต่สุขภาพไม่ดี
พอคงจะแบบอาจจะขึ้นนอนปุ๊บแล้วก็หลับเลยค่ะอาจารย์ก็เลยไม่มีลูก
โดยปกติจะขึ้นนอนเนี่ยต้องเหยียบที่เหมือนกับเก้าอี้อีกทีหนึ่งนะ
โอ้เพราะมันสูงมาก
แล้วก็ถึงจะขึ้นไปถูกต้อง
โอ้ยแต่ ถ้าสูงเป็นเมตรมันก็นึกถึงอันนั้นด้วยนะคะ
ถูกต้องเป็นโลงศพด้วย
โรงพยาบาลด้วย
คือโด
เตียงนอนที่โรงพยาบาลจะสูง
<laughs> ยปกติแล้วเนี่ยมันไม่ถูกหลักแต่ครั้นี้ว่าเตียงโรงพยาบาลเนี่ยสังเกตไหมที่ไม่มีลูกส่วนหนึ่งก็มาจากว่าที่นอนมีล้อด้วย ที่นอนห้ามมีล้อก็คือตัวมีล้อเนี่ยถือว่าไม่นิ่ง
แล้วอย่าง ใช่เพราะที่นอนโรงพยาบาลก็จะมีล้อค่ะอาจารย์
ถูกต้อง
อย่างรูปนี้ค่ะอาจารย์มีจะเห็นว่ามีตู้หนังสืออยู่ในห้องจะมีโต๊ะคอมโต๊ะทำงาน
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างในห้องนอนนี่อาจารย์ว่าผิดหมดเลย
อ๋อ
ถามว่าทำไมถึงผิดบนตู้เราตั้งนานๆมีอะไรมีฝุ่นถูกไหมแล้วหนังสือตั้งอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่โอเคแล้วมีห้องทำงานคุณกว่าจะได้นอนสักกี่โมงทำไมเราไม่แยกล่ะนี่คือห้องนอนคุณต้องเข้าใจความหมายคำว่าห้องนอนก่อนห้องนอนคือห้องพักผ่อนไม่สมควรมีสิ่งอะไรที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับภายในห้องนอนแต่บางคนบอกอาจารย์แล้วเป็นคอนโดล่ะคอนโดเราก็แยกเป็นสัดส่วนได้สิไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะรวมมาเป็นหมดเลยหน้ากว้าง4
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เมตรลึก7 เมตรใส่ให้หมดเลยมันก็ไม่ถูกหลักทำไม บางคอนโดเนี่ยหรือว่าบางหลังที่เราไปนอนอาศัยเนี่ยทำไมสุขภาพดีทำไมกลับมานอนที่เก่าทำไมถึงสุขภาพไม่ดีล่ะเราลองตอบตัวเองว่าที่เก่าเป็นยังไงแล้วที่ใหม่เป็นยังไงไอเนี่ยแหละคือสำคัญนะครับ
ค่ะห้องนี้ก็จะคล้ายๆกับห้องที่แล้วจะมีโต๊ะทำงานอยู่ในห้อง
ใช่ เนี่ยเหมือนกับมีภาพมีอะไรถามว่าตั้งได้ไหมตั้งได้แต่ถามว่าถ้ามีตู้เยอะเนี่ยคุณก็ลองสังเกตว่า ลองเอามือเนี่ยลองไปตั้งบนตู้จะเกิดอะไรขึ้นก็มีแต่ฝุ่นไงฝุ่นเท่านี้ก็มาจากที่นอนไงมาจากตัวเราไงนะทุกวันทุกวันทุกวัน
อืม ค่ะแต่จริงนะคะที่อาจารย์บอกว่า
มันก็เกิดทำให้สุขภาพไม่ดี
ลองสังเกตตัวเองค่ะที่อาจารย์บอกว่าห้ามวางทีวีไว้ปลายเท้าหรือว่าห้ามมีทีวีในห้องนอน
ครับ ครับ
มันจะทำให้เราขี้เกียจจริงค่ะเพราะว่ากว่าจะได้นอนเอายังไม่ง่วงอ่ะเปิดดูช่องอื่นแล้วไปติดเอาติดละครติดหนังมีซีรีส์มีอะไรเยอะแยะ
ใช่ ใช่ก็คือตอนแรกเนี่ยเราดูเขาตอนหลังเขาก็ดูเรา
สารคดี ใช่ ใช่พอเสร็จเอานอนนอนแล้วก็เปิดทีวีลืมไว้อีกตื่นขึ้นมาตอนดึกๆอีกค่ะอาจารย์เพื่อจะปิดทีวีอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เหนื่อยให้ขี้เกียจเพราะว่าอยากจะนอนเพราะนอนไม่พอ
ครับ ครับ
ซึ่งมันก็จริงมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่งมงายอะไรมันคือมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงในชีวิต
มันเป็นอะไรที่แปลก คืออาจารย์ถึงเรียนให้ทราบว่าของอาจารย์เนี่ยให้เชื่อแต่ไม่ให้งมงายคืออาจารย์พยายามอธิบายให้มีเหตุมีผลอย่างเช่นการนอนทำไมถึงนอนถูกต้องแล้วทำไมถึงต้องมีปัญหากัน
ค่ะ ค่ะ
คุณแค่นอนสลับตำแหน่งกันแค่นั้นเนี่ยตั้งแต่ที่นอนเนี่ยทำไมถึงมีปัญหาแล้วบางหลังเนี่ยทำไมถึงไม่มีปัญหา
อืม
เนี่ยคุณลองตอบตัวเองหน่อยสิว่าคุณมีบ้านกี่หลังถูกไหมแต่ถ้าเดิมๆเป็นยังไงบางบ้านก็เห็นมีความสุขดีไม่เห็นจะมีปัญหาแต่บางบ้านทำไมเข้ากลับมาบ้านแล้วมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ อืม
คุณว่าเป็นเพราะอะไรส่วนหนึ่งมาจากการตั้งหิ้งพระไม่ได้หันออกหน้าบ้านแต่บางคนก็พะวงว่าหน้าบ้านหันทางทิศตะวันตกตั้งไม่ได้อาจารย์บอกไม่ว่าทิศอะไรตั้งได้หมด
ค่ะ
นะไม่งั้นไปดูที่วัดห้วยมงคลก็ได้นะครับว่าหลวงพ่อทวดเนี่ยทำไมสี่ทิศเขาตั้งหมดเลยเป็นเพราะอะไรเราต้องดูเหตุผลว่าทำไมเขาไม่ตั้งทิศตะวันออกอย่างเดียวแล้วถามว่าทำไมถึงต้องตั้งอิงกับทิศตะวันออกเพราะว่าเราเรียนหนังสือมาว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้ทางทิศตะวันออกแต่คนจีนเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าทิศอะไรแต่สำคัญอย่างเดียวว่าเจ้าที่หน้าบ้านต้องหันออกหน้าบ้านเสมอสิ่งที่ดีๆก็เกิดขึ้นตลอดแล้วทำไมของเราเนี่ยเราถือมากทำไมถึงเราน่าจะดีกว่าแต่ทุกวันนี้มีแต่ปัญหา
อืม ใช่ค่ะ อืม
ถูกไหมเราลองตอบด้วยว่าความแตกต่างระหว่างของบ้านคนไทยเชื้อสายจีนกับลองมาเป็นไทยๆดูความแตกต่างว่าทำไมถึงเขาดีเอาเดียวทำไมของเราแย่ลงแย่ลงเป็นเพราะอะไรนะครับ
ค่ะสายต่อไปค่ะเรามารับสายจากคุณณภัทรค่ะ
ณภัทร สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณณภัทร คุณณภัทรได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้มีคำถามอะไรเกี่ยวกับห้องนอนคะ
อยากหันเนี่ยหันหน้าไปทางทิศบ้านนะคะหันหน้าไปทางทิศตะวันตก
ครับ ครับ
แต่นอนหันหัวไปทางทิศ ตะวันออก
ก็คือนอนเท้า
ก็หันปลายเท้าชี้ออกหน้าบ้าน
ใช่ค่ะแล้วก็พระก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออก
ก็เท่ากับผ้าหันหลัง
ให้หน้าบ้าน
พระก็ไปตอนนี้แสดงว่าพระพุทธรูปก็หันหลังให้หน้าบ้านอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณณภัทรนอนลักษณะอย่างนี้มานานหรือยังครับ
อืม
อ่านอนเนี่ยนานแต่พระเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนเมื่อก่อนหันหน้าไปทางทิศตะวัน
ตะวันตก
ไอ้ทิศเหนือ
อ๋อ
ทิศเหนือก็คือผิดก็ยังผิดอยู่ดีแหละนะครับ
ก็เริ่มขวางบ้าน
ค่ะ
ก็ไม่มีบ้านนี้อยู่มากี่ปีแล้วนะครับ
อยู่มาตั้งแต่ปี47ค่ะ
47โชคลาภไม่มีเลย มีแต่ปัญหาตลอดเลย
แล้วทำไงคะ
นะ
แล้วทำไงคะ
เดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้ฟังนะครับใจเย็นๆนะครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยต้องดูที่มาที่ไปก่อนว่าทำไมหน้าบ้านหันทางทิศตะวันตกเนี่ยทำไมคุณณภัทรถึงไม่หันหิ้งพระออกหน้าบ้านล่ะครับ หรือว่า
ก็เนี่ยก็คนไทยก็คิดว่าพระต้องหันไปทางทิศเหนือหรือ
ทิศตะวันออก
ทางทิศตะวันออก
สองทิศเองหลังจากที่ตั้งพระมามีอะไรที่ดีๆเข้ามาในชีวิตไหมครับ คุณต้องตอบตัวเองเลยว่าดีหรือไม่ดี
ไม่ดีค่ะเพราะว่าแฟนมีปัญหา
แล้วคุณ ครับแล้วนอนลักษณะนี้สุขภาพก็ไม่ดีเหมือนกับคนตายเขานอนกันทุกวันนะครับ
หันหน้าออกเอ้ยหันเท้าออกหน้าบ้านเนี่ยเหรอ
อืม
ถูกต้องครับคุณสังเกตไหมคุณฝันอะไรก็จำไม่ได้คุณจะฝันเห็นคนที่เสียชีวิตไปอยู่เรื่อยเลยไม่จบเลย
คะ
เป็นหรือเปล่าครับ
อ่ะฝันไม่ค่อยแบบนั้นค่ะแต่ฝันแบบบางทีเห็นงูใหญ่เห็นอะไรอย่างเงี้
ฝันเหนื่อยไหมคะ
เห็นงูใหญ่คืออาจารย์ความหมายของอาจารย์คือฝันเห็นคนที่เสียชีวิตไปอะครับ
ยค่ะ อืม
โดยปกติแล้วเนี่ยคนจีนเขาไม่นอนเท้าเชี่ยวหน้าบ้านเพราะว่าการนอนที่เท้าเชี่ยวหน้าบ้านถือว่าเป็นคนที่ตาคน
แล้วจะให้หันหัวไปทางไหนล่ะคะ
คือโดยปกตินะครับหน้าบ้านหันทางทิศตะวันตก คุณณภัทรต้องนอนทางซ้ายมือคือทิศใต้หมายความว่ามีครอบครัวแล้วนะครับ
ค่ะ
ต้องนอนทางทิศใต้ครับคือซ้ายมือนอนได้
หันหัวไปทางทิศใต้
ใช่
แล้วก็แฟนจะนอนทางไหนคะนอนทาง
พอพูดบนเตียงปั๊บแฟนเราจะต้องนอนซ้ายมือของเราเสมอครับ
อ่าค่ะค่ะ
แค่นั้นเอง
ค่ะแล้วพระนี่หันทางหน้าไปทางทิศ
ทิศตะวันตกได้เลย
ตะวันตกได้เลย
ก็
ได
ใช่ไหมคะ
คือรับกับห้น้าบ้านเลยค่ะ
ใช่คุณลองตั้งดูสิ่งที่ดีๆก็จะเกิดขึ้นนะครับแต่ทุกวันนี้อาจารย์ถึงถามว่าคุณลองตั้งดูแล้วมีอะไรดีๆเข้ามาบ้างตั้งแต่ปี
เหรอฮะ
47 แล้วตอนนี้คุณก็ไปเปลี่ยนหัน
ไม่มี
ให้พระเนี่ยหันไปด้านหลังยิ่งหนักกว่าเก่าอีก
อ๋อเหรอฮะ
อืม
ก็อาจารย์ถึงถามคุณไงจะมีโชคมีลาภได้ไงในเมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ได้สนใจคุณเลยอ่ะ
หันหลังอยู่ใช่ค่ะเพราะว่ายังไม่เห็นจะเข้ามาได้ยังไง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมที่จะช่วยคุณเสมอแต่คุณหันพระไปผิดทางไงอาจารย์จะบอกนะครับว่าคนที่อยู่จะว่าใครก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นกันทั้งหมดเลยคุณยิ่งมีครอบครัวใหญ่ปัญหามันก็ยิ่งเกิด
อืม
นะครับคือมันไม่จบไม่สิ้นไงแต่ถ้าคุณหันพระออกหน้าบ้านเมื่อไหร่สิ่งที่ดีก็จะเกิดขึ้น ลองทำ
อืม
อ่ะเดี๋ยวโทษนะคะอาจารย์ฮะ
ดูนะครับลองเปลี่ยนทิศ ครับ
อาจารย์คะเนี่ยสมมติว่าหันหัวไปทางทิศใต้แล้วเนี่ยบ้านที่บ้านมันจะเป็นบ้านต่างระดับนะคะ
ครับ อ๋อไม่เกี่ยวครับตรงนั้น
อ๋อไม่เกี่ยวแล้วก็พระก็จะอยู่เหมือนปลายเท้าเราไม่เป็นไรเหรอ
อยู่คนละห้องกันหรือเปล่า
แต่คนละระดับค่ะคนละระดับ
คนละห้องกันหรือเปล่าครับ
คนละห้องแล้วก็คนละระดับด้วยบ้านที่บ้านมันจะเป็น
โอ้
step เลยค่ะ
ไม่เกี่ยวข้องกันครับอันนี้อาจารย์พูดถึงเรื่องการนอนก่อนนะครับส่วนเป็น
อ๋อไม่เกี่ยว ค่ะค่ะค่ะ
step เนี่ยพื้นสูงต่ำเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันในวันต่อไป
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะค่ะค่ะ
นะครับ ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับคุณณภัทรจะ
เปลี่ยนผ้าก่อนเลยใช่ไหมคะ
เปลี่ยนพระก่อนเลยแต่วันนี้
แล้วก็เปลี่ยนที่นอนหันหัวที่นอน
ที่นอนเปลี่ยนวันนี้ได้เลย นะหันเปลี่ยนที่นอนได้เลยนะครับวันนี้นะ
ค่ะ
แล้วพระคะเปลี่ยนได้
วันอะไรไม่เกี่ยวใช่ไหมคะวันอะไร
ส่วนการตั้งพระเนี่ยอาจารย์แนะนำเปลี่ยนพรุ่งนี้เช้านะครับ 8:18 น.
วันอังคาร
อ๋อเหรอคะ
ใช่ปรับเปลี่ยนหิ้งพระ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับแล้วที่สำคัญอาจารย์เพิ่มให้ทรัพย์อีกอย่างนะครับว่า จะต้องตั้งน้ำทุกวันนะครับ
อ่าแต่น้ำนี่เปลี่ยนทุกวันพระ
ก็เท่ากับ
อ๋อต้องไม่ได้เปลี่ยนทุกวันเลย
คุณ
ไม่ได้เปลี่ยนทุกวัน
ค่ะ
ยังกินข้าวทุกวันเลย
<laughs>
<laughs> นะครับ
ต้องเปลี่ยนแก้วเปลี่ยนน้ำพระทุกวันนะคะ
อาจารย์ไปหลายแห่งนะครับเขาส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนทุกวันพระอาจารย์ถามว่าอย่างนี้วันพระวันเดียวพระก็ฉันวันเดียวแล้วกันที่เหลือไม่ต้องฉัน
โอ้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
นะครับ
แล้วแก้วน้ำก็ต้องใช้แก้วเท่าที่เรากินนะคะคุณ
เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะปลูก
ถูกต้องครับ
ภัส
ค่ะปลูก
นะเอาแก้วใหญ่
แก้วน้ำก็เป็นแก้ว
บ้าน
นะครับ
เท่าที่คุณภัสดื่มอยู่ที่บ้านเลยนะคะไม่ใช่แก้วเล็กๆใช่ค่ะ
เอาแก้วใหญ่ค่ะแก้วหูใหญ่เลย
ดีครับดีครับดีครับ
ค่ะก็เปลี่ยนทุกวันด้วยค่ะ
ดีครับ
แล้วแก้วนี่เราล้างเราไม่เปลี่ยนแก้วได้ไหมล้างแล้วก็เทสเตอร์อ่ะ
ได้ครับได้ครับสำคัญคือต้องเปลี่ยน
ได้แค่เปลี่ยน
แต่ต้อง
ทุกวัน
ต้องน้ำต้องเต็มทุก
เปลี่ยนน้ำทุกวัน
ถูกต้องครับถูก
วันค่ะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
ต้องครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
มากค่ะคุณภัส
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะและนั่นก็วันนี้ก็เป็นเรื่องของการจัดห้องนอนสำหรับคนที่มีครอบครัว
ครับ ครับ
คนที่มีคู่ครอบครัวเนี่ยไม่ได้ถึงว่าคุณจะต้องแต่งงานแล้วแต่สำหรับคนที่ชายหญิงอยู่ด้วยกัน
ครับ ครับ
ก็คืออยู่เป็นคู่ว่าจะจัดอย่างไรให้ส่งเสริมบารมีเราแล้วก็จัดอย่างไรให้ชีวิตคู่ราบรื่นให้มีทรัพย์มีสินมีเงินทองค่ะวันนี้ค่ะเวลาของรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตก็หมดลงแล้วดิฉันฟ้าใสปล้องเกิดและอาจารย์โชคดีแซ่เฮียบต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ